วันนี้เราจะพามาดูผลไม้ประจำท้องถิ่นนะครับ ที่ตอนนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ สำหรับบางพื้นที่นะครับ ส่วนบางพื้นที่นั้นก็อาจจะเหลือเยอะอยู่นะครับ มันก็จะเหมือนหมากเม่านะครับ แต่ว่ามันจะมีขนาดเล็ก ใครที่เคยรับประทานเคยกินนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันชื่อหมากอะไรนะครับ ใครรู้ก็ตอบทีนะครับว่ามันคือหมากอะไร ต้นนี้ก็ต้นไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าลูกก็จะดกนะครับ ลูกสุกของมันก็จะเหมือนกับหมากเม่านะครับ นี่นะครับกำลังที่จะค้ำสีค้ำสีดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเหมือนหมากเม่า เขาเรียกหมากเม่าเล็กหรือเปล่านะ นี่นะครับ